สับแหลกนางงาม
สับแหลกนางงาม
มุกกุจากเพจสับแหลกนางงามค่ะ
ค่ะ ว้า วดีใจมากเลยเหมือนจะได้สัมภาษณ์แล้วเจอกันครั้งแรก
ใช่
MST08 มุกกุ มุกกุธนชพรผ่านแก้ว ก็วันนี้รอบชุดว่ายน้ำสำหรับรอบชุดว่ายน้ำมุกไม่ได้กดดันเลยใช่เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเครียดกดดันมันจะทำออกมาได้ไม่ดีพออะค่ะ
อืม
วันนี้มันเหมือนเป็นการพิสูจน์แล้วก็ท้าทายตัวเองอีก step หนึ่งเพราะว่า
อืม
หนูไม่เคยได้ถ่ายกล้อง 200 ช็อต ไม่เคยถ่าย slow
อืม
เป็นอะไรที่แบบ challenge สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในวงการแบบว่า
ค่ะ
ขนาดนี้เพราะว่ามุกหายจากการประกวดไปแล้ว 2 ปีแล้วด้วยความที่มันไม่ใช่แค่เดินปกติแล้วทุกคน
อืม คุณ
ปกติเราเห็นรันเวย์ใช่ไหมคะว่ารันเวย์จะเป็นแบบแนวตรงเดินไปแล้วกลับ
ค่ะ แต่อันนี้คือ
อันนี้วงกลมหนูรู้สึกว่าหุยมัน challenge เราใช่แล้วก็ทุกๆคนเต็มที่ค่ะทำออกมาดี
challenge
happy enjoy
ขนาดน้องเขาบอกว่าเขาห่างหายนะคะ ยัง perform บนรันเวย์บนเวทีขนาดนี้
ใช
โอ่
ใช่ก็เต็มที่ค่ะอยากให้ผลงานของเราออกมาเป็นที่ประจักษ์แล้วก็วันนี้ได้ไม่ได้รางวัลไม่ได้เสียใจไม่ได้มองจุดนั้นเลยแค่เรารู้สึกว่าเราอยากทำผลงานที่เก็บเอาไว้ในรอบเนี้ยทุกๆรอบให้มันดีที่สุดพอค่ะ
้ ค่ะ อืมอืม เนาะ เลิศอ่ะเธอฉันยืนใกล้เขาดิฉันรู้สึกว่าได้รับพลังบวกแบบตึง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 อย่างนี้เลย
<laughs> ใช่
วันนี้สับแหลกไม่ธรรมดาค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าธรรมดา35พิเศษ40
แต่หนูพิเศษกว่าให้ไปเลย 101 เฮ้ย
น้องมุก อ่ะอย่างไงอย่างไงอย่างไงล่ะยังไงล่ะพิเศษยังไงคะ
ไม่ก็ต้องบอกก่อนว่ากองก็จะมีการ
เออ
train อย่างเมื่อวานไปเรียนกับพี่ลูกเกดมิวส์บายเมทนีทีมโค้ชดูแลดีมาก
ค่ะ อืมอืม
ก็เหมือนเป็นการที่เราปรับจากตรงนั้นนะคะเหมือน
ค่ะ
จริง ๆ หนูว่าเคยทำงานแบบว่าเดินแบบมาบ้างบ้างเล็กน้อยนะคะ
อืม
ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนเราได้ใกล้ความเป็นโมเดลมากขึ้นบวกกับการที่เราผสมผสานความเป็นนางงามเข้าไปด้วย
อ่า
ก็เลยทำรู้สึกว่าท้าทายตัวเองมากๆ แล้วก็วันนี้ทีมโค้ชพี่ปิงพี่ลูกเกดมาดูด้วย
อืม
ก็เหมือนเป็นการสอบไปในตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็
ถามนิดนึงสิ
joy ๆใช่ค่ะได้เลยพี่เคที
ถ้าแบบอยากให้แบบขายของอะในตัวเราอะอะไรพิเศษบ้าง
อ่ะ ขายของใช่ไหมคะ
เออ
คือหนูว่ารู้สึกว่าหนูจริงๆหนูเป็นคนตลกมากหนูเป็นคนสีหน้าออกมาก feel แบบลูกกระเทยเลี้ยงมาก
จริงตาเธอ
ใช่
เหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ก็คือแบบว่าถ้าแบบ energy อย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันได้เออใช่ก็รู้สึกว่า
คุณแม่คุณลูกเออ
เราเป็นตัวของเราให้แบบทุกคนเห็น
สนุก enjoy ค่ะ
ใช่ enjoy แล้วก็ถ้าให้ขายของนี่ก็คือขายของเป็นค่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ เออ
ทำงาน MC streamer ขายของมาเลยกดกระดิ่งได้เลยใช่ค่ะ
มาเลย เชื่อ เชื่อเขาแล้วล่ะค่ะปิ๊ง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 ฝากช่องทางก่อน
ใช่สำหรับมุกนะคะฝากกดติดตามด้วย
เมาเกิน
MST08 นะคะ ก็ยังไงก็เข้าไปกดติดตามได้นะคะ ถ้าเป็น Facebook นะคะ ก็ search ชื่อภาษาอังกฤษได้เลยธนชพรพันแก้วค่ะ
อืม
ส่วน IG ก็เป็น m.mookkuu นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมุกคุณนะคะสู้ๆนะคะจะเป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ